สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรานะคะ ทีมงานรังสิมันต์นะคะใน
ในอะไร
ที่นี้
ในที่นี้แล้วกันนี้
ในที่นี้ครับ
อ๋อ เราไม่ได้เจอเจอกับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งรายการทีวี ก็ตอนนี้
ใช่ค่ะก็
หยุดแล้ว
อ่าแต่ว่าสุวรรณภูมิโฟกัสเนี่ย
ใช่ ยังมี
ในอนาคตเดี๋ยวจะมีพาไปเที่ยวต่อเหมือนเดิมแต่ว่าจะลงให้ดูทาง
อืม อืม
อืม
YouTube แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องทางอื่นด้วย
ใช่
ครับ
อ่านะคะก็รอติดตามกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตแน่นอน
ค่ะแล้วก็ อืม นะ ส่วนละคร ละครวิทยุนะคะ ก็ยังมีให้ติดตามทางช่องทางเดียวกัน
YouTube ค่ะใช่ค่ะ
YouTube ครับ
แล้วก็คนก็เริ่มหันกลับมาฟัง
อ่าตอนนี้
มากขึ้นด้วย
กำลังเข้มข้นเลยนะคะอโยธยาสองแผ่นดินนะ
ใช่
อื
คะ
อืม
ม
เรื่องราวตั้งแต่คุณหลวงพระงวดพระราเมศวรแล้วก็ยาวมาถึงยุคนี้ถึงที่เรากำลังออกอากาศอยู่นะคะช่วงนี้ใครที่ยังไม่ได้มีแผนว่าเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ
อืม อืม
ครับ
อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็เปิดฟังละครวิทยุของเราได้นะ
อืม
ใช่เปิดฟังกันยาวๆไปได้เลยครับ
ใช่ของมีหลาย playlist ให้เลือกฟังเลยค่ะ
ใช่นะคะ อ่า นอกเหนือจากที่จะฟังละครวิทยุแล้วนะคะ ก็ยังดู Legend Insight ได้ด้วยได้ความ
ใช่ค่ะ
ใช่
รู้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือของ
ของผมก็จะมูหรือจะหม่ำครับ
พี่หนึ่ง
อ่าเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเราอะไม่
อืม
เนี่ย
ไม่รู้ไปไม่เท่านั้นแล้วนะคะพาไปกินดี
นะครับ
เออ
กว่าเนาะ
พาไปกินดีกว่าครับ
ใช่นะ ตอนนี้ก็อดๆอยากๆ
อ่าครับ
ฮะ
พี่หนึ่งเราตอบรับเลยเหรออดรสอย่างเดียวแล้วเราอะ
เอาอดอดอยากอยากคืออยากอะอยากกินนั่นกินนี่ไง
อ๋อ
อืม นะคะส่วนเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เออ ครับ
ตอนนี้เลยเนี่ย พวกเราเนี่ยก็มี product ของเราด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับเบื้องหน้าเนี่ยครับเป็นข้าวเนาะ
เรียกว่าผลิตภัณฑ์เอามาสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมคุณผู้
อ่ะ ใช่
ใช่
ฟังได้ไหม
ผลิตภัณฑ์ของเรานะก็คือข้าวจากชาวนาเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่งเป็นข้าวของ เอ่อ สุขภาพนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
น้องดาว พี่หนึ่งก็ลองเอาไปกลับไปกินไปทานดูนะคะว่า
มีมีมีข้าวทับทิมชุมแพใช่
ใช
อ่า
ไหม
่
อันนี้ข้าวทับทิมชุมแพเขาเรียกว่าเป็นข้าว
อืม
อืม
ลดไขมันอุดตัน
ว้า
อืม
อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันเลวนะคะ
ว
อืม
ลองทานดูรับรองว่ามันมีส่วนช่วยที่ทำให้ไขมันเนี่ยไม่อุดตันในเส้นเลือดแล้วก็ทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีด้วยนะคะ
ครับ
อืมนะคะ
เพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
อืม ครับ
สารต้านอนุมูลอิสระก็คือช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะเ
อืม อืม
โอ้
รื่องการชะลอวัยพี่หนึ่งเนี่ย
โอ้ยพี่ต้องกินก่อน
<laughs>
<laughs> ว่าแล้วให้ผมส่งมา
เราไม่ได้อยากให้พี่หนึ่งกินอย่างเดียวนะถ้าเกิดคุณผู้
ครับ
ทุกคน
ชม
ทุกคนครับสามารถ
ค่ะทานได้
ที่ดูอยู่นะ
กินได้ ครับ
ค่ะ
คะก็สามารถที่จะ ซื้อไปรับประทานได้นะคะ
อ่าถ้าสนใจอยากจะลองชิมนะคะ
เรามีช่องทางด้วยนะคะ
อ่า
ช่องทางก็เข้าไปได้เลยนะคะที่
ใช่ค่ะ
Lazada
อ่า Marketplace ตอนนี้นะคะแล้ว
ใช่นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีอีกหลายๆช่องทางเลยนะคะ
ใช่
ครับ
มีทั้งทาง Facebook นะคะก็รอติดตามกันได้ค่ะ
ค่ะนะคะ ส่วนเรื่องราวที่พวกเราตอนนี้เลยเนี่ยก็คือ ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอกัน
ใช่คิดถึงทุกคนม
ตั้งแต่ตั้งแต่โค
คิดถึงมากๆครับ
ากเลยค่ะ
วงโควิดนะ ระบาดเนี่ย โอ้โห พี่นงพี่หนึ่งเนี่ย เนี่ยเพิ่งจะเจอเนี่ย
ใช่
ครับ
พี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างเออขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
<laughs> เพิ่งจะเจอ
เป็นยังไงบ้างห่างหายไปเลย
อ๋อ ห่างหายไปเลยก็
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่หนึ่งเขาก็มา
จริงๆก็ยังมาทำงานไงครับ
มานี่ค่ะก็พาไปไป
จะมูจะหม่ำ
มัวจะหม่ำครับแล้วก็ไปทำงาน
หม่ำนี่แหละแต่ที่เราพูดว่าเราคิดถึงเนี่ยคือเรื่องของละครวิทย
ใช
ละครไม่ไดุ้ทำ
่ อืม
อ่า
ในช่วง
นะคะ
เดี๋ยวในอนาคต
นี้แต่ก็ยังมีผลงานที่พวกเราได้ทำไงเออ
อาจจะยังมี ใช่เพราะว่านอกจากที่เราทำละครวิทยุแล้วใช่ไหมคะที่แกบอกนี่แหละว่าติดตามกันได้ก็คือจมูจมาม
ครับ
Legend Insight แล้วก็สุวรรณภูมิโฟกัส เดี๋ยวจะเริ่มได้หาสถานที่พาคุณผู้ชมออกไปท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งและรอติดตามได้เลย
อืม
ครับ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เราติดตามนะคะก็คือละครผี
อ่า
อ่า
ละครผี
อ่าอยากให้รอติดตามกันค่ะ
ครับ
ในอนาคตคิดว่าน่าจะได้ติดตามรับฟังกันแน่นอน แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงนะคะว่า
ต้องติดตามกันอีกทีครับ
อืม
เราจะสามารถกลับมารวมตัวกันได้ในช่วงเวลาไหนเนาะพี่หนึ่งอยากอยากเล่นแล้วหน้าตาพี่
ใช่
อืมอยากเล่น
หนึ่งนี้ต้อง ต้องเล่นเป็นเป็นผีเลยนะเป็นเสียงแบบผีหรือหมอผีอะไรอย่างงี้ไหมพี่หนึ่ง อ่ามันมันเข้าอยู่นะพี่ได้อยู่นะ
<laughs> เออ อาชีพถนัดนะ
แม่ หนึ่งจะบอกความจริง
<laughs> คนผี
เดี๋ยวผู้คนเข้ามา เข้ามากอบโกย
<laughs> กอบโกย
ดึงตัวของพี่หนึ่ง
ดึงตัว
ไม่
ไป
ลากออกไป
ได้อะไม่ได้อะ
นะ นอกเหนือจากละครแล้วเนี่ย ช่วงนี้เลยที่เรามาพูดคุยกับคุณผู้ชมเนี่ย เพราะว่า หยุดปีใหม่
ใช่ค่ะ
นะ ปีใหม่ก็ถนนในกรุงเทพเนี่ยจะโล่งมาก
อ่า
แต่ต่างจังหวัดเนี่ยรถจะเยอะครับ
แน่นเลยค่ะยิ่งช่วงเดินทางขาออกเนาะโอ้โหรถเยอะแน่นอนค่ะ
ครับ
ใช่นะคะ ใครจะขับรถกลับบ้านนะคะ หรือไปเที่ยวก็เวลาง่วงก็ให้พักก่อนนะคะอย่าเพิ่งขับรถ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้ใครๆก็กลับบ้านนะคะใครๆก็อยากจะไปเที่ยว
ใช่
ครับ
ก็อย่าแย่งกันนะคะ แล้วก็ใจเย็นด้วยในการขับรถ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ขอให้กลับถึงบ้านทุกคนนะ
ใช่
ใช่
คะ
นะคะ ปีใหม่
เรียกว่าเดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับ
อืม
อืม
ปีใหม่ปีนี้เนี่ยนะคะ ก็หมด พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ สามสิบ
ค่ะ
ครับ
สามสิบเอ็ด ก็คือวันส่งท้าย
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่า นะคะ ปีหกห้า
หกหก
หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งจะอยู่ถึงปีไหนคะ
ฮะ
<laughs> พี่หนึ่งบอกผมอยู่มาหลายปีแล้วคงจะอยู่ต่อไปอีกหลายปีครับ
ดู ดู ผมอยู่มาหลายปีแล้วครับ ยังอยู่ต่อครับ
นะคะ ปีหน้าก็คือ สองห้า
หกหก
หกหก
หกหกค่ะ
นะคะ อ่า ถ้างั้นคอหวยนะคะ อ่าไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
คือ อ่า ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ เราก็คงจะได้เจอกันอีกในรูป
ใช่
ใช่ค่ะ
แบบรายการต่างๆนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยหรือนำเสนอให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
และก็คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่เคยเป็นแฟนละครเรา
อ่า
ครับ
นะคะก็มาติดตามน้องดาวนะคะ
ค่ะ
มาติดตามติดตามพี่หนึ่ง
แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ
ครับแล้วก็ทุกคนเลย
อ่า นะคะสำหรับเราทั้งสามคนในวันนี้ก็
ครับ
ดีใจนะที่มาพูดคุยกับคุณผู้ชม
ครับ
โดยเฉพาะน้องดาวนะคะน้องดาวนี่แบบ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากครับ
ดีใจมากที่จะเสนอ
เสนอข้าวครับ <laughs> ใช่
product product ดีๆนะคะซึ่งส่งนำสุขภาพไปให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
รับรองเลยว่า ข้าวชนิดนี้ที่ ยี่ห้อเราเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอส ทีเนี่ย
ข้าวโดยรังสิมันต์เลย
อืมนะคะ
ใช่
โดยตรงเลยนะคะ ก็อยากจะนำเสนอนะคะว่า กินแล้วรับประทานแล้วเนี่ยจะดีต่อสุขภาพนะคะ นอกเหนือจากข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้ว แล้วก็ข้าวกล้องทับทิมชุมแพแล้วเนี่ย
อา
เรายังมีข้าวกอขอ
อา เขาเรียกว่าข้าวน้ำตาลต่ำ
อืม
อื
อา
อ๋อ
ม
กอขอ สี่สิบสาม ค่ะใครมีเรื่องปัญหาเบาหวานน้ำตาลใน
ครับ
อืม
เลือดสูง เงี้ยค่ะ
โอ
ลอง้ทานข้าว กอขอ สี่สิบสาม ดู
ครับ
บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยถนัดทานข้าวกล้อง ก็เริ่มจากข้าวขาว กอขอ สี่สิบสามก่อน
อืม
พอเริ่มชินรสสัมผัสแล้วก็ค่อยขยับมาทานเป็นข้าวกล้องก็จะดีขึ้น เพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยเขาก็จะไม่ผ่านการขัดสี ใช่ไหม
อืม
มันก็จะได้คุณประโยชน์วิตามินอะไรต่าง
ใช่
ๆ จากเปลือกเยอะกว่า
ครับ
อืม
อา
นะคะ ตอนนี้เราก็มานำเสนอโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จากน้องดาว แล้วก็พี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
พี่หนึ่งนี่ไปทดลองก่อน
อา
ครับเนี่ย
คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ
ซื้อไปทดลองแล้ว
ต้องให้นี่แหละรีวิวเลยพี่หนึ่ง <laughs>
อ่า เดี๋ยว ไปกิน เดี๋ยวดู before after เรื่องสุขภาพ
โอ้โฮ
อ่า อันนี้คุยตรงนี้เลย
Before after
<laughs>
แต่ได้ได้ผลจริงๆนะคะก็ลองไปทานสัก
ครับ
หนึ่งกิโลเนี่ยนะคะก็สมมุติคนคนเดียวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ
อาถ้า
แล้วก็
ใช่
ทาน หนึ่ง คนนี่ หนึ่ง กิโลแพ็กหนึ่ง อย่างงี้นี่ก็ใช้เวลาหลาย
ใช้ใช้ใช้เวลา
หุงได้หลายถ้วยตวงนะคะ หลายได้
ใช่ใช่
ได้หลายรอบเลย
ส่วนมากคุณ อ่า ลูกค้าของเรานะคะที่
ค่ะ
สั่งไปนะคะ ก็สิบแพ็คบ้างอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ก็มีโจทย์ถามมาเหมือนกันว่าเก็บข้าวได้นานไหม น้องดาว
อืมค่ะ เก็บได้นานค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราซื้อไปเป็นแพ็กงี้ ใช่ไหมคะ ของเราก็เป็นแพ็กสุญญากาศอยู่แล้ว ก็แนะนำให้พี่หนึ่งเนี่ยลองเอาไป
อืม
ใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติพี่หนึ่งไปทาน
ครับ
อย่างเงี้ย พี่หนึ่งก็แกะทานทีละ หนึ่ง แพ็ก ไม่ต้องแบบ โอ้โฮ เอาไป สิบ แพ็ก ก็แกะ สิบ แพ็กเทรวมกันเลย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้แบบเหมือนแบบไม่ได้เหมือนข้าวสารที่เป็นถุง
อา
อ่า
ใช่ เพราะว่าของเราไม่มียาฆ่ามอดนะคะไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร
ครับ
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเปิดหมดเลยเนี่ย ไม่เท่าไหร่ก็มอดจะขึ้นนะคะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีฉีดยาฆ่ามอด ไม่มีเคมีอะไรเลยนะคะ
ใช่ เพราะว่าสูญญากาศเนี่ยก็จะอยู่ได้เป็นปีนะคะ
เป็นปีเลยค่ะใช่
ถ้าเกิดว่าถึงไม่รั่วซะก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย
<chuckles>
เอ่อ บางครั้งเนี่ยความแหลมความคมของเมล็ดข้าวนะคะก็จะมีบ้างมีผลบ้างนะคะก็
ใช่ค่ะ บางทีก็ปัญหาเรื่องการขนส่งด้วยค่ะมันรุนแรงกระแทกขนส่งเขาก็นะ
อืม นะคะ
นึกภาพออกใช่ไหมคะ
เข้าใจครับเขาต้องโดนครับปุ๊บปังปุ๊บปังอะไรอย่างเงี้ย
มันก็รุนแรง <chuckles> ใช่ ก็มีบ้างค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในปีใหม่นะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่รับชมเราอยู่ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ สำหรับปีกระต่ายปีหน้านี่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ให้เฮงๆรวยๆปังๆไปเลยนะคะ
ครับโชคดีทุกคนครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราทีมงานรังสิมันต์ทุกคนด้วยนะคะ รวมถึงนี่ฝากไว้เลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ข้าวของเรา
โดยรังสิมันต์นะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนคงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในอีกสักประมาณเท่าไหร่ดีนะ
น่าจะไม่นานค่ะ เพราะว่าอยาก
ไม่นาน
อยากกลับมาคุยกับคุณผู้ชมผู้ฟังบ่อยๆนะคะ
อยากอืม เพราะเราไม่ค่อยได้เจอกันเนาะไม่ได้คุยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยเปิดปากแบบเนี้ยหนึ่ง
อืม
<laughs>
พี่หนึ่ง เออ เอ๊ะ รู้สึก
ไม่พยายามแบบพูดแบบแบบน้อยๆไง
เดี๋ยว พี่หนึ่งรู้สึก พี่หนึ่งไม่ค่อยได้ออกแบบว่า
ตื่นเต้นกับกล้องหรือเปล่าคะพี่หนึ่ง
ตื่นตื่นตื่นคือคิดถึงไงคิดถึงด้วยไงแล้วก็ตื่นเต้นด้วยไงพูดน้อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ไหม อ๋อ พูดอะไรก็รู้สึกจะรับไปหมด
ครับครับ
นะคะ ค่ะ นะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่